เอาละครับกับผมนะครับ Futasuki ตอนนี้ในเกม Mega Man X4 Final Weapon ก็พาละ2ด่านดีกว่า ด่านเดียวไม่น่าพอ อุ๊ย มี movie ว่ะ
Oh, not again.
ไม่เลยอีกรอบนะ
Hey, watch it!
เฮ้ ระวังหน่อย
I'm terribly sorry.
ผมขอโทษนะครับ
It's me. Those hunters must not be allowed in here.
ฉันเอง
Terminate them.
จัดการพวกมันให้หมดซะ
Roger.
รับทราบครับ
What a freak.
Hey, Double, what's the matter?
เฮ้ดับเบิลเป็นไรอ่ะ อ๋อไม่เป็นสายลับหรอ เย็ดเค เหมือนซิกมาเลย เย็ดเค
This is another Hunter, 17th Unit. Commander X, please respond.
Commander X ตอบด้วยครับ นี่ X เกิดอะไรขึ้น
Nothing to worry about.
ไม่มีอะไรเลย ครับ
No further transmissions unless necessary to carry out the operation.
Understood.
อย่าติดต่อมาอีกถ้าไม่มีอะไรสำคัญ
Contact.
And now, X will be my next target.
X เป็นเป้าหมายต่อไปของฉัน
<laughs>
ถ้าในเวอร์ชันคอมสมัยก่อนอะไม่มี movie นะเขาตัด movie ออกเลยเล่นได้อย่างเดียวไม่มี movie ให้ดูแบบเอ้าอยากดู movie แม่งเจ๋งมาก โอ้โหเฮีย เดี๋ยวลองเล่นโนวาสไตล์ดีกว่าไม่เคยเล่นเลยนะเอาจริง เอ้ยเฮีย นี่เนี่ย <laughs> ฮะ สู้ดับเบิลเลยเหรอ อ๋อใช้นี่ใช้ไซโคลน หรือจะใช้ ถ้าจำผิดผมขออภัยบางตัวผมจำไม่ได้จริงๆดับเบิล ทำไมนายมาอยู่นี่ Maverick Hunter และ Libby Force โง่เง่าทุกคน มันทำให้งานของฉันง่ายขึ้น นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ ดับเบิล นายพูดเรื่องอะไร คิดดีๆสิ อ๋อไปคิดใหม่บนสวรรค์ละกันนะตายซะเถอะ X
I'm gonna recycle you. Evil Destroy!
โอ้
Destroy!
แค่นี้แหละ ดับเบิล บาย ขับแพ้ได้ไงเนี่ย ดับเบิล บอกฉันมาทำไมนายทำสิ่งนี้ โอ้ นายนี่มัน naive เหลือเกินนะ X ฉันถูกส่งมาเป็น spy ตั้งแต่เริ่มแล้วต่างหากเพื่อเฝ้าดูนาย ฉันเชื่อนายนะดับเบิล Naiveness may be your fatal flaw. ลาก่อน X แล้วเจอกันในนรก Double Naive เขียนยังไงวะ Naive หรอ แป๊บนะมันยังไม่จบอ่ะนี่ part 2โทษที ผมหาคำว่า naive ไม่เจอว่ะหรือเราเขียนผิดวะ สงสัยผมเขียนผิดแน่เลยวะ Naive อ๋อความไร้เดียงสา เวียน ความไร้เดียงสา โอเคกูผิดเองแหละ เฮีย ออกไปไม่ได้โอเค ไอ้เหี้ยลงได้ขึ้นได้เอาไงดีวะ โอ้ถ้าลงก็ขึ้นไม่ได้ กูไปทางนี้แล้วกัน เจอใครอ่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้โห กูต้องเจอเหี้ยเนี่ยนะแล้วข้างล่างเจออะไร ไปไม่ได้ด้วยใช่ไหม ไม่รู้เป็นยังไงแต่ผมชอบขึ้นมาข้างบนนะ ไม่รู้ไม่ค่อยชอบไปข้างล่าง กูเจอใครเนี่ย เอ้ย อ๋อ เจโร่ ท่านวางแผนจะทำอะไร เราจะสร้างประเทศเพื่อ redeploy Ultimate Goal เราจะสู้ทุกคนที่จะมาขวาง อ๋อ น่าจะมีทางอื่นสิ ที่ดีกว่าการต่อสู้นี้ เราถูกเรียกว่า Maverick โดยไม่มีการไตร่ตรองด้วยเหตุผล เหตุผลอะไร ที่เราจะไม่สู้แต่ว่าสายไปแล้ว ตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อม X
My fate is sealed. I have no choice.
ข้าไม่มีทางเลือก มึงจะยิงอย่างนี้ไปตลอดก็ได้แล้วแต่ไอ้เหี้ย เจเนอเรลแม่งแค่นี้เลยกูบอกแล้ว ภาค 4 เป็นภาคที่แบบเล่นง่ายสัสๆอุ้ยแค่นี้แหละ จบ ถ้ามึงคือแบบ แต่ก็ยังไม่ตายนะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ อาวุธนี่ ต้องขัดข้องแน่ๆ เจอรัลนายหมายความว่ายังไง บางคนควบคุมมันอยู่ นายต้องรีบแล้ว X โลกกำลังอยู่ในอันตราย โอเค ฉันจะหยุดอาวุธนี้ด้วยตัวเอง เอ้า มึงคุยกันแค่นี้นะ ไปกูว่า4ด่านเหมือนเดิม แน่ๆเปล่าวะจำไม่ได้หืมทำไมมีเลือดให้กูวะ ไอ้เหี้ย แล้วกูเจอใครเนี่ย ไปดูก่อน บอส8ตัวมึง โอ้โห เจอดากูล ใช่ไซโคนนะ แต่เหมือนเป็นร่างก๊อปอะ โอ้ยเหี้ยกูก็เปิดพุ่งใส่เขาเนาะ นี่เนี่ย แค่นี้แหละ ชนะแล้ว เฮีย เฮีย อ่ะ เฮีย จบ อะไรก็ได้อย่าเดินลงลาวาแค่นั้นแหละ ยากสุดหรอ โอ้ย spider เนี่ยแหละ web spider นะไอ้เหี้ยน่ารำคาญสุดเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาทีละฝั่งเลย ไม่ใช่ part นี้จบนะ เวน อือฮึ ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ยาก โอ้ย ที่เวนเอ้ย มันเป็นอนาล็อกอะมันแบบ แม่งขึ้นลงยาก เมื่อก่อนเราใช้แค่แบบปุ่มบนล่างซ้ายขวาไงมันก็เลยง่าย พอแม่งเป็นอนาล็อกปุ๊บแม่งเอ้ย ปิ้ว ไฟเฮียไฟอยู่ไหนวะ ตึงตึงเฮ้ แม่งจะเดินก่อน เพราะงั้นมีเวลา เห็นปะแม่งช้ามาก แต่เสียเวลาอยู่นะ จบแล้วเนี่ย อ๋อกูลืมว่าพอเลือดเหลืองแม่งเข้าเฟส2 แม่งก็ใจดีอยู่นะ X4 อ่ะ คือเหมือนแบบ หลังไม่แน่ใจว่า X2 X3 เป็นเหมือนกันเปล่า แต่รู้สึกว่าแม่งใจดีที่แบบแม่งให้แบบ ให้เลือดให้อะไรอ่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าตัวเหี้ยอะไรวะ อ๋อ กูรอเลย แค่นี้เลย ถ้ามีเกาะขาก็ประมาณนี้ถ้าไม่มีก็โดดหลบ ง่ายปะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นแม่งอยู่บนสุดนะไอ้สัตว์กูตีนะสไปเดอร์อยู่บนสุดอะ โอ้โห ไอ้มัดรูม ง่ายเหี้ยนี่ง่ายอยู่ แค่นี้แหละ ยิงสองทีอะแม่งล่วงมายิงปุ๊บแล้วพุ่งเข้าไปพุ่งใส่ ไม่งั้นมันจะปล่อยร่างแยกแบบออกมาลำบากเล่น มัตเตอร์ก็ลำบากอยู่ เอาจริงว่าไม่เคยใช้โนวาสไตล์ในภาคนี้ กูยิงธรรมดากูก็ชนะแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยใช้โนวาสไตล์ น้ำเขียวใช่ โดนกูปะวะโอเคไม่โดน ตามนี้ แค่นี้เลย จบแล้วเนี่ย น้ำเขียวจะไม่ล้างบ่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไอพีคอกปะไอ้เหี้ยสไปเดอร์ตัวสุดท้ายจริงด้วย กูไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะว่า เฮ้ยเหี้ยกดผิดเวน เพราะว่ากระสุนกูไม่จำกัดตอนนี้ไง ตอนกระสุนจำกัดอ่ะเฮียต้องระโอ้ยเฮีย ตอนกระสุนจำกัดอ่ะต้องระวังตอนยังไม่มีเกราะหัวโหระวังชิบหาย เพราะนี่เขาคูณ2ให้นะ อาวุธแต่ละอันเขาคูณ2ให้นะ ปกติเฮียนี่12เฮียนี่16ป่ะ อันนี้8อันคิดเอาแล้วกัน เฮ้ย ใจร้ายชิบหาย เดี๋ยว damage ให้ดู ระหว่าง Slash กับ Buster แล้วเราจะกระโดดยิงไม่ทันใช่ไหมยิงแม่งเลยเนี่ยกดยิงไว้ก่อน โดน ไอ้เฮียไม่โดน เราไม่ต้องชาร์จไง ไอ้เหี้ยระยะแม่งพอกันเลยดีกว่า นั่นโดนอีกแล้วกู เข้าเฟส2แล้วนะเอ้ยยังเหรอ เฟส2ละ ง่ายกว่าตอนบัตเตอร์เยอะกูบอกเลย เวน โอ้ยเอ้ย คิดสภาพขนาดกูถ้ากูไม่เปิดลูกี้อ่ะ เลือดกูครึ่งหนึ่งแล้วมั้งน่ะไอเวน กูเลยแบบไม่ชอบไอ้เหี้ยนี่สุดเลย เอานานแท้ อย่าบอกนะ ไอ้เหี้ยแม่งมีอยู่2 part แม่งมีอยู่2 part กูนึกว่า4 It's really X นายมันซิกมานี่ แผนของฉันที่จะให้ Repliforce กับ Maverick Hunter สู้กันน่ะ ได้ดีเลยละ Double ทำงานได้ดีมาก ทำไมนาย Repliforce คือพวกโง่ในเวลานี้ สิ่งที่เหลือก็ฉันต้องทำลายโลก อ๋อโดยอาวุธที่พวกมันสร้างไม่ฉันจะไม่ยอมให้นายทำ พยายามให้มากกว่านี้ X ชีวิตของนายขึ้นอยู่กับมัน ไอ้เหี้ยกูต้องสู้กับแม่งแล้วเหรอ โอ้โห ก็คือภาคนี้จบเลย X โอเค กูพลาดเอง นึกว่าจะเหมือนแบบภาค7ภาค X
Prepare to become space dust!
Space Dust กลายเป็นฝุ่นค่ะ แค่นี้แหละ phase แรกแค่นี้ไอ้เหี้ย phase ยมทูต phase ยมทูตแค่นี้นะ phase 2อาจจะยากขึ้น ประมาณนี้ น่าจะไปฝั่งโน้นดีปะ เห่าเหี้ยอะไร จบ แล้วเปลี่ยนเป็นนี่ พร้อมรอบ2ไหมล่ะ <laughs> นายเก่งมาก X แต่ไม่นานหรอก แกจะหลบการโจมตีนี้ไม่ได้ โอ้ โอ้ เฟสสุดท้ายบัตเตอร์ชนะจบ ไม่เก็บเลือดก่อนด้วยนะกวนตีนชิบหายเลย Feel my incredible power อ๋อ รับ
Are you ready for your final journey?
อุ้ยเหี้ย จริงๆต้องใช้อาวุธของอุ้ยเหี้ย ข่วย มายัง ไอ้เหี้ยจะพังอยู่แล้ว The end ข่วย มาดิ โอ้ยเกือบแตก ไอ้เหี้ยกูเกือบแตกลืมพุ่งนะ จบแล้วนะ อะไรตลกล่ะ อาวุธเนี่ยนะ โถถูกเล็งไว้ที่โลก เรียบร้อยแล้วไม่มีใครหยุดมันได้ บ้าเอ้ย ลาก่อน X นี่ไปต่อนะ นี่จ้ะพระเอก เจโร่ อาวุธหยุดได้ ด้วยร่างกายของฉัน แต่ หลายคนต้องตาย และผู้นำของเขา ต้องไปกับพวกเขา X ได้โปรดอภัยความโง่ของพวกเราด้วย เจโร่ นะ Final Weapon แม่งถอดเกราะออกสุดท้ายกูไม่ได้ใช้โนวาสไตล์ มันมีฉากนั้นกับโคโลเนลด้วยเหรอวะ
Hmm?
This is Maverick Hunter Headquarters.
Zero.
ซีโร่
It's good to see you're safe, X.
ดีใจ ที่
I was really worried about you.
เห็นหน้านายนะ ห่วงนายมาก
Sorry about that.
Don't worry.
โทษที อย่าห่วงเลย
It's all over. Go home and rest.
มันจบแล้ว
You've earned it.
กลับบ้านแล้วพักซะ
But Zero.
แต่ซีโร่
What if I become one of the Mavericks?
ถ้าผมกลายเป็นแมวริกล่ะ
Don't ask such silly question. I'm breaking contact now.
Wait, Zero!
อย่าถามคำถามโง่นะ
I'm serious.
ผมซีเรียสนะ
Zero.
ซีโร่
If I become a Maverick,
ถ้าผมกลายเป็นแมวริก
you have to take care of me.
คุณต้องหยุดผมนะ
Don't be ridiculous. Now hurry on back.
อย่าบ้าไปหน่อยเลย กลับบ้านไป
Promise me.
สัญญาผมนะซีโร่
Zero.
โคตรเท่ละครับ เอากูกดข้ามไม่ได้หรอ ก็ประมาณนี้ครับ part ของ Mega Man X4 เนาะแล้วเดี๋ยว part หน้ามาลุยกับ ฝั่ง Zero กัน โอเค มีคนถามว่าเกาะดำ Zero ต่างไงกับเกาะแดงครับ part นี้เกาะดำ ต่างกันครับ ต่างแค่ความเท่ แค่นั้นเลย Zero ใน X4 อ่ะต่างแค่ความเท่เลย จะมีแค่เกาะดำของ Rockman อะที่มัน Nova Strike อะ อ๋อไอ้เหี้ยลืมใช้เลย Nova Strike ถ้าเกาะธรรมดาแม่งพุ่งทีเดียวมั้งพุ่งชนทีเดียว เราจะมีสนามพลังงาน แต่ถ้าเป็น ชุดเกาะดำที่แม่งกดโกงมาแม่งพุ่งยับเลยผมบอกเลยนะผมเคลียร์ X5 ได้เพราะเกาะนั้น เลือดเหี้ยอะไรกูไม่สนใจกูพุ่งใส่อย่างเดียวแล้วมอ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  สารภาพตรงๆ X6 ไม่ผ่าน พี่ไม่ผ่าน บอสเหรอครับเปล่าไม่ผ่านด่านแม่งเนี่ยยากชิบหายด่านแม่งอะใช้เกาะดำเหมือนกัน แต่ว่าโอ้โหเกาะแม่งเยอะมาก X6 อะ ถ้าจำไม่ผิดนะ X6 แม่งเกาะเยอะมากแล้วต้องเก็บตามด่านอะแบบปวดหัวชิบหาย5นี่ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนั้นแล้วเหมือน5ตอนจบซีโร่จะตายด้วยภาค6ล็อกแมนก็เลยได้ดาบซีโร่มาใช้แต่ว่าแม่งฟันได้ทีเดียว แต่พอเล่น X6 ไปเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บซีโร่แม่งกลับมากูแบบอะไรของมึงเนี่ย แต่ว่า ใน X6 อ่ะ ยูสามารถเปลี่ยนตัว เป็นซีโร่เล่นได้เหมือนกันแบบ เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยเว้ยคือแบบเปลี่ยนเป็นเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั้นเปลี่ยนเป็นซีโร่เล่นก็ได้อะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยเราเลือกล็อกแมนนะเราก็เล่นแต่ล็อกแมนอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ถามว่า X5 ยังเล่นล็อกแมนซีโร่ได้ไหมยังเล่นได้อยู่แต่ก็แยกเหมือน X4 เหมือนกันประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับ X Mega Man X4 ใน part Zero part หน้าละกันเจอกันใหม่ see you later. ปิ๊ง.